มาแล้วครับพลเอกประวิตรครับ นะฮะวันนี้มาเป็นประธานพิธีในงานสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้นะฮะทุกคนครับ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมถึงครอบครัว ญาติญาติที่จากที่ มาร่วมงานวันนี้นะครับ ผู้ปฏิบัติงานร่วมกับ ทางตัวผู้ว่า
ลงทางนี้ลงทางนี้
นั่งร่วม กระทรวงมหาดไทยนะครับ ในวันนี้ก็มาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะครบเจ็ดวันแล้วนะครับสำหรับ
ขอขอเอกสารใบหนึ่ง
ได้อะไรค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกนะฮะ ซึ่งตอนนี้พิธีการก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ พระ สวดเมื่อสักพักนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เดินทางมา ถึงงานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้พิธีการสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวผม จะเดินถ่ายบรรยากาศนะ ด้านหน้างานนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ เป็น พิธีพระธรรม สวดอภิธรรมนะ เป็นคืนสุดท้ายเวลาเริ่มก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ก็ยังเห็น ช่อดอกไม้นะ ช่อพวงหรีดนะที่เป็นดอกไม้อ่ะมามาเรื่อยๆนะ นะฮะ อันนี้จาก คณะศิวกรรมมทรธัญบุรีของหกเนาะ อันนี้ หอการค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ มหาลัย มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ กิติสุนทรนะ กิติสุนทรเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นรถเมล์ เจ้ารถเมล์ที่ปทุมธานีนะฮะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับทุกคนครับ พิธีการสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ประธานพิธีนะก็คือ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ นะตอนนี้ก็ เป็นประธานพิธีในการสวดอภิธรรมค่ำคืนนี้ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างในเนาะ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรอบนะครับให้ทุกคนได้ชมกันตอนนี้นะได้ยินข่าวว่าทีม สิบสามหมูป่าอะคาเดมี่จะเดินทางมาร่วมงานนะครับ แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเนาะ นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเนาะ อ่ะตอนนี้ฝนมาแล้วครับทุกคนครับ ระหว่างที่เรารอสิบสามหมูป่าเนี่ยนะ ฝนตกแล้วฮะ ฝนลงเม็ดแล้วฮะ โน่นก้อน ที่เมฆนะก้อนเริ่มเทิมเลย ก้อนขี้ฟ้านะครับเอา เอาวันนี้นะครับมาติดตามข่าวนะครับ ผู้ว่าหมูป่าเนาะงานสวดอภิธรรมซึ่งท่านได้เสียชีวิตลงเนาะ ก็ จัดงานมานะครับ พรุ่งนี้นะอีกวันหนึ่งนะ พรุ่งนี้เป็นวัน พระราชทานเพลิงนะครับเพลิงศพนะครับแล้วก็วันที่สามสิบ เป็นวันเก็บอัฐินี่คือกำหนดการนะครับ เริ่มสวดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับ มิถุนายนสองห้าหกหกเนาะเอาฝนลงเม็ดแล้วครับทุกคนครับ หลบฝนก่อน เอาเอาเอา นี่ฮะ ฝนตกแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินทางมา ร่วมงานเป็นประธานพิธีในงานในค่ำคืนนี้คืนสุดท้าย ในงานสวดอภิธรรม ผู้ว่าหมูป่าครั้งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้